ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมมีชัยกับมีตั้มกับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งแม่ตั้มเพิ่น เฮ็ดกับข้าวนะครับผม เพิ่นเฮ็ดหมูมะนาวบ่ครับแม่ตั้ม
จ้ะ
เฮ็ดหมูมะนาวครับพี่น้อง
เฮ็ดหมูมะนาว
เพิ่นก็เตรียมเครื่องไว้พร้อมนี่เพิ่นก็สิหมักครับผม
สูตรคุณการช่อง ดีกว่ากินดินจ้ะ ครั้งก่อนลองทำแล้วรสชาติแซ่บแล้วก็หมูนุ่มด้วยจ้ะก็เลย ทำอีกเพราะว่าพ่อใหญ่ชัยอยาก รับประทานอีกจ้ะ
ครับผมพี่น้อง
อันนี้หมูก็แล้วแต่เราเลือกอ่ะประมาณ ครึ่งโลจ้ะ มาหั่นสไลด์เป็นคำ เดี๋ยวเราจะมา หมักหมูจ้ะ
ครับผมพี่น้องไปติดตามครับผม ครับ
เบกกิ้งโซดาประมาณ1 ช้อนชาจ้ะ เราจะมาทำ หมูนุ่มจ้ะ
หมักหมูนุ่มครับพี่น้อง
สูตรหมูนุ่ม เทน้ำลงไปเลย เพราะเราเดี๋ยวเราจะ นวด หมูที่ว่าเราจะหมักหมูนุ่มมาจ้ะ นวด ให้หมูมัน ฉ่ำน้ำ นวดจนว่าน้ำ แห้งเนี่ย น้ำเหมือนน้ำมันหมดลงไปที่เราใส่ไปนั่นแหละ เราก็เติมน้ำไปอีกจ้ะ
น้ำนี่ก็กะเอาครับพี่น้อง
นวดจนว่า ถ้าหมูมัน กินน้ำจนไม่ไหวแล้ว เนื้อหมูมันจะ เป็นฉ่ำๆแล้วเป็นนุ่มๆนะคะเพราะว่ามันดูดน้ำเข้าไปอ่ะ นี่แหละมันจะทำให้หมูเรานุ่มจ้ะจากที่เราใส่
นวดจนให้มันอิ่มน้ำครับพี่น้อง
เบกกิ้งโซดาค่ะแต่เติมน้ำไปประมาณสัก 3-4 รอบนี่แหละจ้ะแล้วนวดนวดไป หมูมันจะใส ใสแล้วมันจะดูเป็น ฉ่ำๆนะคะ
นี่ก็แล้วแล้วครับพี่น้อง
สูตรหมักหมูนุ่มจ้ะ
หมักหมูนุ่มครับผมหมักไว้ประมาณ10 นาทีครับผม
แล้วเราค่อยเอาไปลวกน้ำร้อนจ้ะ
เอาไปลวกน้ำร้อนอีกทีนึงครับผม
จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวค่อยติดตามครับผม นี่ก็เริ่มเอ็ดน้ำยำแล้วครับผม
จ้ะน้ำตาล4 ช้อน ช้อนจ้ะ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วเราเติม น้ำมะนาวไปพร้อมกันน้ำมะนาวก็4 ช้อนจ้ะ คน จนน้ำตาลกับ น้ำมันเข้ากันอ่ะน้ำตาลละลายก็จะได้น้ำยำชิมรสตามชอบจ้ะ นุ่มจ้ะ แล้วก็ลวกตั้งน้ำ
น้ำเดือดลวกครับผม
จ้ะ ลวกให้สุกนะจ๊ะ หมูเด้ง
นี่ก็หมูเด้งเรียบร้อยครับพี่น้อง ลวกเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ เป็นแต่แซ่บบ่ครับพี่น้อง
ละลายไป เนี่ยน้ำตาลก็จะละลาย ก็เดี๋ยวเราเอาหมูที่เราลวกเสร็จลงไปน้ำตาลก็จะละลายหมดดีจ้ะ อันนี้พริกแช่น้ำมะนาว2 ช้อนจ้ะ มันจะได้ไม่ดำจ้ะ แล้วก็นี่ จ้ะ กระเทียมสับประมาณ1 หัวจ้ะ น้ำยำจะเปรี้ยวจะหวานจะเค็มก็ชิมรสตามชอบเลยอ่ะ ตามเราชอบ แต่เอาหมู ที่เรา ลวกแล้วใส่ลงไปคลุกน้ำมา แล้วก็เอาหมูคลุกน้ำยำจ้ะ พริกที่ใส่ก็ พริกแดง10เม็ดแล้วก็พริกเขียว10เม็ดจ้ะ ของแม่ใหญ่ตั้มใช้พริกชี้ฟ้าจ้ะพริก ชี้ฟ้าแต่ในสูตรของเปิ้ลใช้พริกขี้หนูแล้วแต่เราชอบพริกอันไหนเราใส่ได้ หมดจ้ะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวตักใส่จานครับผม
กะหล่ำปี หั่นซอยไว้จ้ะ อย่า กระเทียมซอยจ้ะโรยหน้า สะระแหน่จ้ะ จาน ต้นที่บ้านจ้ะเอามากินแหนมด้วยจ้ะ
ครับผมนี่ก็แล้วแล้วครับพี่น้อง
หมูมะนาว
หมูมะนาวนะครับผมอันนี้เป็นฝีมือแม่ใหญ่ตั้มนะครับผม
จ้ะ
แซ่บๆครับผม
ได้สูตรมาจากช่องของคุณการดีกว่ากินดินจ้ะ ทำแล้วรสชาติแซ่บหมูนุ่มอร่อยถูกใจลองทำดูนะจ๊ะสูตรเนี้ยจ้ะ
ครับผมพี่น้องครับพ่อใช้ก็จะขอจบคลิปครับผมอีกเมนูนึงแซ่บๆนะครับพี่น้อง ครับหมูมะนาวนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่ชัยกับแม่ใหญ่ตั้มนะครับ
จ้า
ครับจังใดคอมเมนต์กับติชมมาได้นะครับผมแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้อง
จ้า
ครับผมคลิปนี้กับพ่อใหญ่ชัยกับแม่ตั้มก็ขอสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า